เอาเข้าได้สาขาพื้นค่าไฟเด้
ข้าวเข้าเจ็ดพันแล้วก็จ่ายแล้วเลยล้านห้า
จ่ายไปล้านห้า
ไล่ล้าน พันหนึ่งต่อสามเชนเนาะล้านล้าน
พันหนึ่งต่อหาแสน
ต่อห้าเชนห้าเนาะ
แม่น
มันตกอยู่ล้าน หกเชนห้าสิบพันเนาะ
ล้านหกแสนห้า
แล้วยังยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ ก็อยากได้เฮงบ่จักในเฮ็ดบ่เห็นหู้
บ่
ได้เงินช่ำนั้นแหละ คอใช้คอควาก็แม่นและ ผู้ที่ประชุบประการและเพิ่นต่างเพิ่นมาช่วยนี่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือนของน้องเอน้อยเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องอ่ามามื้อนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าสายพุงสายไผเนาะพ่อพี่น้องนิ่งมาแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะ นิ่งมาแต่อยู่บ้านพุ่นเนาะพ่อพี่น้องจนฮอด อ่าเฮือน ก็แสดงว่า โอ้ มีข่าวดีเด้อนี่เนาะพ่อพี่น้องกับปนาทางครอบครัวของเพิ่นนี่เนาะ อ่าอยู่ไทยป่าอยู่ไทยบ้าน อ่าคือสิบ่ย่านมืดปานใดปานนี้เนาะพ่อพี่น้องมีพื้นมีภัยได้เลยซะเนาะ มื้อนี้ทางบ่จิตเองก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าขึ้นมาแต่ดำนาก็ได้ อ่าช่วงตอน สายๆก็ได้เล่นอ่ามาหาทางเฮือนน้องไอ้น้อยเพิ่น อ่าย่านเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มานำกันสองคนกับเบาต้าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เนาะโดยสบายดีพี่น้อง
เอาบ่ต้าสบายดี อืม
โอ้ย
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานำกันกับบ่ต้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
โดยมื้อก่อนบ่ได้มาน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไอ้แต่เก่าแต่เก่าจะอันน่ะไปทางไหนแต่เก่านะ
อยู่ในนาแหละเนาะบางมื้อก็จะมื้อใดมีเวียกบ่ได้มาปลูกหมักนัดหมักนี่
สิแหละ อ่าว่าแล้วก็ ทางทีมงานเฮาอยู่ในช่วงยามเวียกน่ะบ่ได้พร้อมกันนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แตกไผแตกลาวได้เนาะ
เพราะว่าบางทีแบบเอ้าลูกเมียว่าเอ้านั่นนี่เด้อก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยหรือว่าอ่าทางครอบครัวแบบว่า
แม่น ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
นั่นนี่ที่นะ นี่แหละก็เฮ็ด ญาติเฮ็ดไปนำพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาวันนี้ก็แปลกหูแปลกตาอยู่ได้บ่จิตเบิ่งกว่า
แม่น พื้นไผเนาะมีพื้นมีไผได้ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นเด้เนาะ
เออ อ้าวว่ะ จุ
เออ
เจ้าบ่อ่านบ่ได้ฮู้บ่
อันนี้บ่ฮู้หยังเลยเนาะ
เออเพราะว่าเห็นเจ้ามาอันว่าเอาเงินเอาหยังให้มื้อน่ะ
อ่า แม่นแต่ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดหั้นนะ
โดยโดย
อืม
ไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะบ่ตาแฮงบ่ฮู้เองแหล้วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จักหยังเลยพี่น้องเอ้ยมีพื้นมีไผแล้ววันนี้ก็ได้หากซื้ออันน่ะ อ่าขนมเนาะพ่อพี่น้องซื้อแนวมาฝากมาตอนทางน้องเอน้อยเพิ่นนำแน่มื้อนี้ก็ได้ ปาโต นี่เด้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าโตมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งอีกรอบนี้รู้สึกว่าคือเห็นอันน่ะปูนได้นี่แม่นบ่ ปูนโอ้ปูนเซรักไผ่เนาะอ่าแม่นๆ นี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งดูอยู่ทางใด มายามใดก็อยู่ทางอันน่ะหลังบ้านนะพ่อพี่น้องเบิ่งดูเป็นจังใดเด้เนาะเฮ็ดหยังอยู่เด้ มีคนอยู่เฮือนบ่เอ้าอยู่อยู่เนาะ <coughs> ฮ้อนบ่แม่ทางในมันฮ้อนบ่
อยู่ก็บ่ได้ทั้งนั้น
มันฮ้อนดิ พัดลมบ่ได้มีบ่ซะ บ่มีพัดหากก็มีไฟเนาะ
เพิ่น
อ๋อสบายดีสบายด
สบายดี
ี โอ้เดี๋ยวๆเอานั่ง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 นี่ใช่
มานั่งนี่
เอานั่งดูได้นั่งได้บ่
เพิ่นมานั่ง
นั่งได้อยู่บ่เอาเอาซื้อขนมมาต้อน
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกันเนาะ ฮ่าตัวฮ้อนหลายเนาะ
ฮ้อนแฮง
อืมบัดนี้อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
อยู่เฮือนมานี่
คือเห็นย่างเข้ามาแต่กลางบ้านผม
ไปส่งเชียม
ส่งเสียมบ่
ส่งเชียมเพิ่นมากะล้นปูน
คนกระโดน
ทอกเสานั่นล่ะ
โอ้ อ่าเอาปูนเทใส่เสาหั่นบ่
แม่น
อืมนั่นแหละนั่นแหละเป็นจังไดน้องแอน้อยกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ปองกับปลา
ป่องกระปาปลากระป๋อง <laughs> โอ้ยเนาะ
ต้องกระปา
ป่องกระปาปลากระป๋องเนี่ยเนาะเบาเตียงทองเนาะ
โดย
โดย
ยังหลายบ่
ยังหลาย
ยังหลายกินบ่เบิดดอกเนาะ
โดย
ยอมกิน
<laughs> เบิดอยู่คำว่าน่ะหลายมื้อเนาะ
โดย
อืมมีแต่ว่าอดเอาหั่นแหละ อ่าจังใดก็ค่อยกินไปเนาะ
เพื่อก็ไปหากินมัดกินน้ำ
อืม อืม นั่นแหละฮอนยาม
เพื่อได้ไป
ฮอนยามเฮ็ดยามหอนช่วงสิมีเฮ็ดหลายไหมอยู่นี่ไหม เฮ็ดปวกแถวนี้แหละช่วงสิมีแท้
บ่ออกเฮ็ดหยังก็บ่ออกอยู่นี่
แต่กี้บ่ทันได้มาปลูกเรือนออกแต่แถวนี้
เฮาบ่จักเนาะเฮาหากมาอยู่แม่นบ่
บ่ได้มาหาจักเทื่อได้ข่อยอยู่นี่กันนะมื้อนี้นะ
เนาะ
เฮามาหากับพ่อแต่
ก็ไปแต่ทางอื่น
แม่นบ่
กี้นะออกได้
เออน้องไอ้น้อยเคยมาแม่นบ่ อื
โดย มา
ม
ข่อยมาเทื่อมันบ่ไปตายสิออกดอกบ่มาใกล้ทางนี้
<laughs> บ่แล้วก็ตะกี้เฮาบ่ได้มาอยู่นี่เลยเนาะพ่อพี่น้อง บัดนี้หากก็มาอยู่ปีนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องปานใดเนาะ
ประมาณว่างเดือนหนึ่งเดือนสองนี่แหละ
มาอยู่ในช่วงแบบเด็ดๆเนาะ
มามาอยู่ย้ายมานี่นะ
อืม
อยู่หั่นเพิ่นก็ว่าดินเพิ่นน่ะย้าย
<laughs>
ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะคือสิบ่ได้ย้ายบาดนี้
บ่ย้ายเนาะบัดนี้เนาะ
บ่แชนชื่อให้แล้ว
<laughs> เป็นผู้ใหญ่ทาง
ใบชื่อขายก็มีเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเนาะบัดนี้
โดย
อืมคือ ดินก็แม่นเนาะพ่อพี่น้องพื้นไผ่ได้ใช่แม่เป็นจังไดอันนี้ เป็นอ่าคือได้ยินข่าวว่า ผู้ใดช่วยทางใด
เพิ่นเพิ่นจักเพิ่นติดต่อมาทางลุงบอกหรือว่าว่าใดก็ก็บ่เข้าใจเลยไปดำนาแล้วเห็น พวกหัวหน้าเก็บไผ่ลงไปนำ
ติดต่อมาทางลุง
ติดต่อมาทางพ่อบ้านทางในโฮมเพิ่นจักว่าเขาก็บ่จักนะเพิ่นมามาเข้าให้
โอ้เพิ่นแนะนำแบบนี้บ่
แม่น เพิ่นว่าว่ามาฮอดแล้วคอยสิช่วยทางนอกคลิปเพิ่นว่าคอยเบิ่งในคลิปอีตนเจ้าอ่ะก็บ่แม่นดอกว่าเพิ่นสิช่วยเบิดก็ดีเพิ่นเอาน้ำหกอันน้ำเจ็ดพัน
โอ้ เพิ่น
ปกติมันค่าไผ่นี่ก็แพงแล้ว
บ่
เพิ่นเอาน้ำเจ็ดพัน
คือคือค่าไผนี่เจ็ดพัน
โดย
อืม
ดอกไผ่นี่นะว่าเพิ่นชื่อให้อันนี้นะ
เพิ่นช่วยแบบใดบัดนี้
เพิ่นช่วย ดอกไผ่แน่
เออเพิ่นช่วยดอกไผ่
โดย แล้วก็ชายเพิ่นช่วยนะ
สาย
จ่ายไฟหนึ่งมานี่นะเพิ่นช่วย
อืมสายไฟเพิ่นก็ซอย ดอกไผ่เพิ่นก็ซอย ค่าเอาเข้าได้สายค่าพื้นค่าไฟเด้
ข้าวเข้าละเจ็ดพันแล้วก็จ่ายแล้วเลยล้านห้า
จ่ายไปล้านห้า
ไล่ล้าน พันหนึ่งต่อสามเชนเนาะล้านล้าน
พันหนึ่งต่อห้าแสน
ต่อห้าเชนห้าเนาะ
แม่น
มันตกอยู่ล้าน หกเชนห้าสิบพันเนาะ
ล้านหกแสนห้า
แล้วยังยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ ก็อยากได้เฮงบ่จักในเฮ็ดบ่เห็นหุ่ง
บ่
ได้เงินช่ำนั่นแหละ คอใช้คอควาก็แม่นแหละ ผู้ที่ประชุบประการและเพิ่นต่างเพิ่นมาช่วยนี่ แล้วลูกภาคมาให้ว่านี่แหละล้านห้าเขาก็
หำเลย
โทรบอกกัน คอน้ำมีจาเบอร์โทรน้ำมันพวกเก็บไพ่นี่ก็
อื
โทรชัดไปหาเรา
ม มันมืดบ่มันมืดก็เลยอยากได้ นอนอยู่เฮือนสองสามคนกับลูกเต้านี่มืดย้านแน่เนาะ
โอ้ย
อือก็เลยอยากได้พี่น้องเอ้ยบ่ติบ่ว่ากันเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นอะไร แล้ว สี่เดือนชามสี่เดือนแล้วก็บ่ได้เอาเงินน้ำลูกนะหิวข้าวก็สิจำเป็นเขาว่านะก็อยากได้เฮงอยากเห็นหุ่งเฮงเพิ่นช่วยก็อยากเฮ็ดไปแนวอื่นลูกเอ้ยว่าเฮือนก็อยากได้ว่า
เออ
เพิ่นให้พ่อเพิ่นให้พรอยู่
อืมเพิ่นให้ผ่อนเท่าไหร่ซั่น
จ่ายมานี่ได้ล้านหกแสนห้าสิบพันเลยเดือนหน้าเลย จ่ายสองพันก็ตกอยู่ล้าน
อื
ล้านหกเนาะ
มโดยโดย
สองพันบ่แม่นแล้ว ล้านหนึ่งก็แสนหนึ่ง
หนึ่งล้านเนาะจ่ายไปว่าเดือนละสองพันแบบนี้บ่
ล้านก็หนึ่งแสน แม่น
อืม
เพิ่นให้เพิ่นสิเก็บน้ำเดือนละละโชงสิได้โชงเดือนชามเดือนโตล้านก็ให้โทกนะสิได้อีกมืดมือก็ให้โทกขันได้นะ
อืม
มันนักบ่ได้ง่ายดอก
เท่าไรเท่าไรเป็นหนี้เพิ่นน่ะ
ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่สี่พัน
สี่พันกับสองล้าน สองล้านกว่าพุ่นแหละเนาะ
คันไล่เป็นเงินบาทละสี่พันเพิ่นว่านะ
อืม สองล้านกว่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าคือพันบาทเดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่ในประมาณ
สองล้านสองเชน ไล่ในบ้านนี่
อ่า แม่นบ่
แม่น
สองล้านสองแสนบ่อยู่บ้าน
สองล้านสองเชนกันเงินน้ำบ้านนี่ได้
อืม
ไปแลกเพิ่นไปแลกอยู่ที่บ้านนี้ กันนั้นได้เงินบาทมาให้เพิ่นให้ดีเพิ่นว่านะ
อืม
มันนักคนลาวเนาะมันบ่มีเงินบาทเนาะแต่ว่าบ่แม่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยได้อยู่แล้วเงินบาท
<laughs> โดยโดย
แต่จ่ายมีก็ยังมีแต่เงินกีบ
โดย นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็แสดงว่าคือ อ่าเพิ่นช่วยเพิ่นช่วยผู้พวกไผบ่เพิ่นช่วยนะ
พวกใช้กระตูหัวหน้าไพ่โลดได้
หัวหน้าไผ
หัวหน้ามาเข้าไพ่น้ำบ้านนี่แม่นแต่เพิ่น
เพิ่นช่วย
มันช่วยก็แม่นช่วยก็แม่น
เอ่ออันอันเพิ่นช่วยนี่คือช่วยเรื่องใช้มันซื่อๆแม่นบ่
ช่วยเรื่องชายชื่อ
อืมแต่ว่าเรื่องค่าเอาเข้าอันนี้เราก็เสียเอง
เสียเจ็ดพันนั่นล่ะ
อืม เจ็ดพัน
ใครแน่แต่บ่แพงเฮาหมู
อื
คันเข้ากันเว้าให้เพิ่นผู้ห้างผู้มีเข้าโอ้ยเพิ่นเว้าว่าโชงหมื่นผู้ใดนี่เพิ่นว่านะ
ม อันนี้ได้
โอ้ยโชงหมื่นสามหมื่นก็ขอน้ำแล้วยายว่า ให้นกไปชินกให้ไหวไหวบ่มีแต่แบบนี้แล้ววะมักอยากเห็นหุง
เออ อืมโดยโดย
มันมืดขัดไปอาชัยใต้ดอกปุ่มนั่นก็บ่พอฮอดคืน
โอ
เบิดละ ใช่สิว่านะจ๊ะ
้
มาใต้เครื่องคืนเบิดละ
โดย
เที่ยวแต่ไปชาเฮือนหมู่หมู่จนช่าง เที่ยวไปอยู่หั่น
เที่ยวแต่เที่ยวแต่ไปสาขึ้นเขาเจ้าน้องไอ้น้อยจนบ่กล้าไปเนาะ
แม่ จนบ่อยากกล้าไปก็แม่นมี
เดี๋ยวนี้ใครแน่บ่บัดนี้
โดย
อืม
ก็แม่นมีโทรศัพท์คือหมู่ลิ้นแห่งเต็กเพิ่นยังพกใหญ่แค่นี้แต่บ่มีให้ประชากันนี่ก็ยังบ่อยากไป
อื ม โอ
อัน้ กดปุ่มนี่ก็ได้นี่แค่นี้แต่ชาก
โอ้อันนี้บ่สายๆเบิ่งหา
ช่องทิศเลยได้นี่ก็ชาก
เดี๋ยวพี่น้องอืม
มันเปลืองแบตได้
เปลืองเวทบ่
บ่ได้เปลืองนะ
อืมบ่ได้เปลืองบ่
พอชากได้ช่องทิศเลยยังหลายอยู่
อืม โทรทางเบอร์เนาะหาลูกเต้าเนาะ
นั่น
อืมแต่ว่าคือทั้งเรื่องเงินที่ว่าเพิ่นปลดหนี้มื้อนั้นได้สาเหตุแบบใดยังยังคือเก่าบ่
ยังคือเก่าขอยบ่ได้ต้องดอกนั่นนะก็ไปทอกให้เพิ่นแล้วได้
แต่ว่าเฮ็ดได้แบบ เพิ่นเอาให้แล้วบ่
ให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะขอยย่านเป็นหนี้เป็นโทษ
เออ
<laughs> ก็ก็บัดอยู่ดงอยู่ป่าเนี่ยกับบัดนี้
<laughs> อืมมี
กันเอาเป็นหนี้เพิ่นบัดเฮานอนบ่รับเพิ่นเป็นหนี้เฮาแค่นี้
เออเพิ่นเพิ่นเป็นหนี้เฮาใครแน่
แม่น
เออใครกลัวเฮาเป็นหนี้เพิ่น
ก็เจียวไว้บัดอยู่ในถุงบัด คือจักในใดคนคนบ่เคยมีเงินข่อยว่าชื่อข่อยย่านอยู่ป่า
เออ
แต่เอาไปทอกให้เพิ่นมาแล้วถ้าแต่เพิ่นมาเฮ็ดมาถ้าแต่ปูนนั่นล่ะ
อืมว่าแล้วก็คือมื้อใดซะเพิ่นเข้ามา
บ่จักนะก็ก็บ่รู้
บ่
จักเพิ่นสิเอามาให้มื้อใด
อืมบ่แบบว่า บ่ได้ก็คือถ้าหากว่ามีมีอันน่ะแห่แม่นมีอันน่ะปูนกับอันนี้ก็คือเพิ่นเข้ามาโดยบ่เพิ่นแล้ว
เพิ่นก็สิเข้ามาเฮ็ดแล้วนะ
เพิ่นแล้วแล้วนะเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็สิเริ่มแล้วคันแม่นมีนะเพิ่นถามอยู่ได้แล้วบ่ปูนเพิ่นว่าย่างก็ว่า
<laughs> โอ
ได้แล้วบ่ปูนย่างว่ะเพิ่นบ่ได้นำมาให้ว่ะ
้ โดยโดย นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องคือทางบ่แสนเพิ่นมีเวียกไปทางอันน่ะใหม่แน่มื้อนี้ก็เลยก็เลยอ่าบ่ได้เข้ามาเนาะหาที่แรกก็ปรึกษากันว่าสิมาทางนี้แน่แหละบัดเพิ่นว่ากะทันหันแน่หั้นนะ อืมเอาเอาได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกเนาะอ่ามีแต่ว่าเฮามีปึ๊บก็มาบอกให้ทางอันน่ะเขาเจ้ามาปั๊บเลยแม่นบ่
แม่น
อื
เพิ่นแล้วนาแล้วเพิ่นถามอยู่ว่านี่ก็ได้
ม อืมอืมอืม
เช้านี่อีกช้ำพวกเราแก่เพิ่นแก่ยางไปพูก
มื้อเช้านี้บ่ อืม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องแต่ก็คืออยู่ทางนั้นฮ้อนติน้องไอ้น้อย
โดย
ฮ้อนเนาะ
ตะกี้นะว่าสิท่าให้แล้วคนจังจ่ายบัด บ่คักบ่แน่เอาเข้าไปให้ชาแรงวานนี่
<laughs>
เว้ากันกับเจ้ามื้อนั้นว่าสิท่าให้แล้วคนจังจ่ายตัวเองบัด
เออเออ
ย่านอดชื่อบ่ได้เด็ก ไปล่ะไปเข้าไปท่าโทษไว้แล้วมันแล้ววะ
เออได้ได้
แล้วป่านนี้
เอา
สำบาย
นั่นแหละมีแต่ว่าเพิ่นเป็นหนี้เฮา
เอาเว้าง่ายแน่
อ่า แม่นจังได๋ก็
ย่ามัน
ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ได้เนาะ
อืม
หักใต้ไว้ที่นี่ติแม่
เพิ่นบอกให้ใต้เพิ่นน้อยไผเล่นสะดวก
ไผเรียนสะดวกต้องใต้ไว้แม่นบ่
อืม
โอ้โรคภัยนี่เนาะเพิ่นช่วยกันเนาะ โรคภัยเพิ่นก็ช่วยเนาะพ่อพี่น้อง ช่วยนี่แหละเพิ่นว่าเห็นเฮาบ่มีเนาะอืมแสดงว่า
เบิ่งในคลิปว่าไปไต่จุนนี้นะเราอะเรามาเล่า
เราเคยเห็นบ่
เราก็เห็นเราเบิ่งอยู่ได้ คือจิแม่นน้องแอน้อยนี่กับแม่ลานี่คือจิแม่นเจ้านี่แล้ว
เออ
<laughs> โยก็เบิ่งเอานี่แล้วว่าเอามาเปิดเบิ่งดูเบิ่งแล้วบัดหัวก่อนตัวเองนะพวก
<laughs> เออ เห็นอยู่บ่บัดนี้
เห็น <laughs> เห็นน้ำเพิ่นมามื้อนี้นะ
เออ เห็นผู้ใดบ่ผู้ใดไปผู้ใดเป็นคนสัมภาษณ์
เดี๋ยว เบิดทั้งเจ้าทั้งบ่าวเชนทั้งว่าแม่น
ช่อง แม่นบ่ เห็นบ่กูคนบ่
เห็นเบิดทุกคน
อืมอย่าว่าเราเบิ่งอยู่ในช่องของอันน่ะบ่จิตบ่หรือว่าของบ่เซนบ่ตา
เบิ่งอยู่ว่าเบิ่งในช่องของบ่าวจิตอยู่นู่นว่าเบิ่งว่าเบิ่งว่าเว้าปิดตาอยากฮู้ว่าว่าเบิ่งตัวเองแล้วมันอยากฮู้ว่าว่า
<laughs> หัวหยังเนาะน้องไอ้น้อยเนาะเฮ็ดได้ซั่น ก็คือว่าแหละเนาะพ่อพี่น้องก็เอ้าอ่ามีแต่ว่าดีใจนำหั้นแหละ อ่าก็คือเป็นสิ่งของที่ว่าทางอันน่ะ แม่เพิ่นอยากได้แฮงเนาะพ่อพี่น้อง
ได้แฮง
อ่ามีแต่ว่าเบิ่งเด้เนาะพ่อพี่น้อง
จน บ่มีมักพริกกินก็จนบ่ชื่อนะเดี๋ยวนี้นะเว้าไปอีกกับพื้นแห้ง
อื ม ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจแห้ง
อ่าเป็นหนี้ก็ยอม
เป็นนี่ก็ยอมบอกลูกว่าให้เก็บลูกไว้ว่าเดือนนี้นะได้เดือนชิ้นเดือนนี้ให้มันได้ให้เพิ่นว่ะ
<laughs> เออ อื
เก็บได้ลูกข่อยก็ได้จนว่า
ม
เฮาก็จนสิบ่ได้กินสั่งเขาว่าอยู่อดเอาแล้วมันบ่ชูสิได้ขีดยางนั่นนะ
อืม อยากได้เนาะ
มันฝนตกคันยามแล้งเพิ่นว่าบ่มี น้ำยางใจสิว่าจ้ะคันมันแล้งคันมันลมแน่บ่มีได้น้ำยางบ่ได้ออกได้
อื
คันฝนตกบัดนี้บัดแล่นโยดกดแล่นขีดยางแล้วมันไปโยดกดมานี่
ม คือหยอดกดบ่เฮาบ่ฮู้มันเด้
โยดให้มันเป็นก้อนนั่นแหละ
เออกดนี่สามารถแบบว่า
เฮ็ดให้มันเป็น
ช่วยบ่ให้มันเป็นก้อนบ่
ช่วยให้มันเป็นก้อนมันเป็นน้ำเฮาสิมันเป็นน้ำเนาะมันไหลลงมาเฮาก็โยดกดลงไปก็ล้นก็ล้นมันก็แข็งล่ะ เว้นบ่ใช่ วันนี้เราเขาคว่ำเขาจกออกมามันเป็นก้อนตุกๆอยู่นั่นนะ
เออหยอดใส่อันนั้น
โยดเป็นน้ำยาง
ยางมันตกลงไปเห็นบ่เต้ามันหันบ่
แม่น แม่น
เออหยอดลงไปแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
มันเป็นกระโปงเนาะแล้วเฮาคิดกลางคืนมาแล้วมันย้อยลงมาแล้วมันได้หลายแล้วเฮาไปถกกุด
อ๋อ
กระล้นกระล้น
ได้เฮ็ดได้บัดนี้
บัดนี้เราป้าไว้หันแล้วตัวแรงมือใหม่อีกมาขีดอีกแล้วมันย้อยลงไปยอดกุดแล้วก็ล้นอีก
เอ้ามีแต่แบบเที่ยวแต่เที่ยวแต่หยอดเที่ยวแต่หยอดบ่
เทียแต่ยอดมันเลย
คิดแบบนี้เพื่อหยัง
อยู่คันบ่ยอดบัดบัดฝนตกมาบัดมันเป็นน้ำเบิด
เออ
น้ำลาดเบิด
นี่นั่นบ่ซั่น
แม่ <laughs> โดย
<laughs> บ่จักเลยน้องไอ้น้อยเคยบ่
เคยบ่ได้เคยไป
เคยเคยเคยขี่เคยหยอดเคยเฮ็ดอยู่บ่
เอ้ยบ่ให้ไปมันทุกข์
เออ โย่น้องพ่อพี่น้องบ่เคยจักเทื่อได้นี่ก็ได้
ขึ้นภู บ่ได้ไปแล้วก็ก็ว่าสิไปเยี่ยมอยู่บัดปะเฮือนปะชานบัดื
อ ม
เฮ็ดใดบ่ได้ไป
แสดงว่าต้องควบคู่กันกับกฎนี่เนาะอันนั้นคือเรื่อง
แม่น คันบ่มีกฎประโยชน์บ่ได้
เรื่อง เออ
ฉันกับพลมืดมาแล้วเขาก็แล่นแล้วแหละนี่มืดแบบนี้นะเขาก็แล่นประโยชน์กดไว้ล่ะ ฉันผลมาลัด
เออ
กับผลตกลงมาใช่แล้วก็เป็นน้ำเพิ่นหันก็ทอกทิ่มชื่อๆล่ะมันบ่ก้อน
เออ อ่ะ <laughs> ว่าสมมุติว่ากลางค่ำกลางคืนเด้ค่ะ
กลางค่ำกลางคืนก็เบิ่งผลก่อนคันมัน บ่ตกได้คิดขีดได้ครึ่งหนึงกลางหนึงกะสิทันก็ยาก
เออ
กะสิบ่ทันก็บ่คิดหลาย
บ่แล้วก็เรื่องยางนี่เฮาเผาเอาเนาะ
เผาเอา
เผาเอาแบบว่าญาติเอาน้ำผ้าน้ำผลนี่เนาะ
ก็ฮอดเผาน้องงัวน้องควายขีดอย่างทุกแห้ง
<laughs> โอ
ทุกก้ว่าเฮ็ดนา
ยเนาะ แต่ว่าเฮ็ดได้ได้ซะเนาะมันบ่
เฮ็ดใดก็มีมีแนวเฮ็ด
มีแนวเฮ็ดได้ซะเนาะ อืม
กันไปเมืองไทยเมืองมอญแบบบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
อืม โอ้นั่นแหละเนาะอ่ามีแต่ว่า อดเอาสู้เอาเนาะอ่าผู้เป็นลูกหาเงินอยู่ทางนั้นก็อดเอา
ปีหน้านี่สิบ่ให้ไปได้ปีหน้าจะอยู่เฮ็ดนาช่วยนากินข้าว
ปีหน้านะ เฮ็ดนากินข้าวบ่ปีหน้านี่
โดย
อืม
ผู้นี้ชิบชอบผู้นั้นชิบชอบก็ได้เช้าชอบล่ะ
อืมแม่นแม่นแม่นมีแต่ว่าหาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก่อนซะอ่าผู้ใดจ้างก็ไป
ให้ไป นี่
เห็นบ่วันละแสนพู้เนาะมันก็ได้อยู่เด้
วันละเจ็ดแปดชิบล่ะ
อืม
ดำนากับผู้มือนี่นะคอยผู้ได้ได้ได้เธอเดียววันละเชน
อืม บ่
ได้มือเดียว
บ่จิตจ้างวันละแสน
เอออยู่บ้านเจ้าแพงเนาะ
บ่จิตแม่น จ้างวันละแสนบ่จิตนะ
ใจหันละวันเจ็ดชิบแปดชิบข่อยไปแต่ละมือนะข่อยยังได้เงินหลายเติบได้
อืม อื
จะคือว่าจะพอห้าหกเชนพุ่นไปจัก
ม <laughs> เอานั่นแหละมีแต่ว่า
ชื่อยากินเจนกับอุ้ยปวดห้าสิพันสิพันนะเจ้า
ยาหยังเดี๋ยวนี้
กินยาครบเชื่อก็เจ็บแห้ง กินกระเพาะขึ้นแห้งกับชื่อยาน้ำดำแล้วมาไว้กิน
อื
ฉันกับบุตาตูบตาปูและบ่แม่นตูบปูน้ำในอื่นในปูปูยังกินยา
ม ยาน้ำดำนะ
ยาน้ำดำนั่นแน่ยาประดุงเม็ดน้อยนั่นแน่กิน่นะยา
เอ อหาเดี๋ยวนี้บ่ได้เป็นเดี๋ยวนี้บ่ได้กินแม่นบ่ กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
กิน
มันคือบ่ได้เพียงใช่
บ่ได้บวมอันนี้ขอยบ่ได้ไปปุ้ม
เอาคำว่าก้มน่ะ
คันว่ากินยาได้แล้วไปก้มดำหน้าน่ะมาแล้วก็จนเห็นตาแล้วคือมื้อนั้นนะ
ปา โต น้องอีน้อยเด้ซะเนาะ <laughs> มีแต่ว่าอยู่เฮือนนะบัดนี้เนาะ เผาเฮือนเผาซ่านเด้เนาะพ่อพี่น้องจะเป็นทางเรื่องข้าวแน่
แม่น
อ่า
เพื่อนก็บัดบ่ดีกันผู้หนึงไปแล้วผู้หนึงอยู่
เผานำแน่ อืม
แล้วป้า กันลูกไปแล้วแม่อยู่แม่อยู่แล้วลูกไป
เอา อืม เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมามื้อนี้ก็คือว่าเนี่ยอัปเดตให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะก็ตามอ่า เรือนเฮือนเรือนซ่านก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่า อ่าคือทางอันน่ะครอบครัวของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องโอ้มีสวนผักสวนมีเครื่องปลูกเครื่องฝังหลายแนวเนาะแล้วก็มีทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าบ่จิตเนาะอ่าคือบ่ได้ยินเสียงทางน้องแอน้อยเพิ่นแน่ลืมไมค์บ่เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> บ่จิตบ่มีไมค์เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจริงๆก็อยากได้อยู่หั้นแหละแต่ว่า อ่าซื้ออันหนึงบัดวิทย์อันหนึงเนาะพ่อพี่น้องอ่าคือช่วงยามนี้บัดดำให้ดำนาจ้างเขาเจ้าดำนาน้ำอีกแน่เนาะ นั่นแหละน้องไอ้น้อยก็เว้าดังๆเนี่ยน้องไอ้น้อยก็เนาะอ่า
เว้าค่อยก็ต้องประหยัดเสียงเลยเว้าจนว่า
อ่า F อืม <laughs> เอฟ ซี เพิ่นจึงอันน่ะได้ยินคักเนาะ
มันอยากได้ยินคักๆ
แม่น เอานั่นแหละเนาะมีแต่ว่า เป็นหนี้สองล้านกีบเนาะ
โอ้ย
แม่นบ่สองล้านถ้วนได้บ่เดี๋ยวบ่
สองล้านสองล้านสองแสนกัน
สองล้านสองแสนบ่
ของเงินพันหนึ่งโต
ห้าแสนห้า
สามห้าแสนห้า
อืม
เป็นสองล้านสองแสน
โอ้บ้านเฮายังไงนี่อยู่เนาะ
โอ้ย
บัดอยู่ทางนั้นแพงเด้อยู่ที่นู่น
ช่างแล้ว ช่างอยากได้เฮง
อืม
ช่างให้ลูกเก็บไว้เอาน้ำชามเดือนพุได้เดือนละห้าเชนได้ล้านห้า
อืม
มาเอาเงินตุยดำหน้าตื้มใช้
อืมจ่ายเขาเจ้าไปแล้ว
ใจกับเจ้าไปแล้วชามพัน
อืม
มันอยากได้เห็นได้แล้วบ่จิตแล้วก็มันบ่เห็นหู
โดยโดยเอาเอาเนาะพ่อพี่น้องจังไดก็
เป็นนี่เป็นชีนแน่ย่ามันเป็นไปเรื่อยๆเบิดค่าไฟนี่ก็คือสิบ่
บ่มีบ่
จักว่าสิอดเอาแน่บัดนี้
อดเอาได้บัดนี้เนาะอดเอาอดเอาบัดนี้
อดเอาบัดนี้อดเอาชามันมีจังเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ดีนะบ่มีแล้ว
มีแต่ว่า แม่ อันนี้มันมันมืดเนาะ
อันนี้มันมืดแห้งอันนี้นะ
มันมืดก็เลยน่ะอยากมีแน่เนาะ
ดู
อ่าเพราะว่า
ตะกี้
เฮาบ้านเฮามันเฮือนเฮามันอยู่ไกลหมู่เด้พี่น้อง
ตะกี้เขาว่าเขาสิว่าสิขอเงินนั่นจับมาโทกให้ค่าจ้างนี่ไปเข้าไผสิบ่คือเลย โอ้ดูถ้าไปเข้าไผสิบ่วะ
<laughs> เออ โดยบ่ได้หัก
ยาบาดนี้ลูกผากมาให้
ระวังเด้ อืมเป็นจุดประสงค์
ลูกผากมาให้ยาบาดนี้
อืม เป็นจุดประสงค์ของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะอยากอ่าช่วยปลดหนี้เนาะ
โดย โดย
เฮาก็มีแต่ว่าเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็แม่น
โอ้ยดีใจละได้เลยไฟก็ได้ชำนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็จิตได้บัดนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นนี่แน่ย่ามันเทื่อบ่ทันกับคันเขาจะมาเก็บก็สิไปยืมมันน้ำป้าไปโทษก้อนจางก็ลูกได้
อืม อื มโดยโดย เอาจังใดก็ อดเอาสู้เอาเนาะอ่ามันหักสิพอได้เนาะอีกสองล้านเนาะพ่อพี่น้อง
โดย ชักสิบ่ได้ลูกก็ได้
อืม
สิบ่เอาน้ำจากเทื่อนี่
<laughs>
ให้เก็บเดือนละชองจำแชนก็เก็บลูกไว้ว่าเฮ็ดแนวใด บ่ชู้บ่โดนแห้งบ่ได้เฮามันบ่มีว่าสิท่าเป็นก้อนเป็นงนนะ
อื ม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาสาธุโอเคเด้อน้องน้อยกับแม่ พุ่นน่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเข้ามาหาเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็คือเว้าแน่หั้นแหละเพราะว่าหนึ่งมาก็ดีใจนำเด้อที่ว่าได้พื้นได้ไผอ่าแล้วก็เพิ่นช่วยเรื่องสายเรื่องดอกไผ่นำแน่เนาะ อ่าเพดานเพิ่นก็ช่วยแม่นบ่ อ่า
กระดานนั้นยังว่าเพิ่นเอากระดานเก่าเพิ่นมาให้
อืมช่วยนำเนาะนั่นก็
ช่วยน้ำช่วยตะพืชตะพื้ลักไผ่ที่เพิ่นเอาของอาเขาเปลี่ยนเอาลักปูนเขาชื่อลักปูนลักหนึ่งสี่พันแล้วเขาใช้ลักปูน
<laughs> เออ โดยโดยเอาเอาโอเคสาวอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง
เพิ่นก็มีเนาะ ดีไม่แห้งเด้
เอาสบายดี
อสบายดี
โดย
ภาพจิตเก่งเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อบ่จิต
โดย
อยู่ดีไม่แห้ง
โดย
แล้วให้แล้วนะ
เอาเสร็จเนาะ คือสีประมาณนี้เลยเนาะพอพี่น้องทางบ่จิตเองก็ได้อ่าถามไทยเนาะอ่าทางครอบครัวอ่าของน้องไอ้น้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ คือทางเพิ่นก็ได้นะ อ่าไฟฟ้าแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้เนาะอ่าหนี้ของนะ อ่าเรื่องค่าฟืนค่าไฟเนี่ยสองล้านเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอยากได้เพิ่นก็เนาะอ่ามันมืดเด้ซะเนาะพ่อพี่น้องอ่าอยู่ทาง อ่าสุดบ้านเลยเด้อ่าแถมใกล้ป่าอีกเนาะพ่อพี่น้อง แคมป่าน้ำอีกแน่นะเพิ่นได้ย่านเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาจังไดก็มีแต่ว่า อ่าอย่าว่ากันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเข้าใจความรู้สึกของเพิ่นนั่นแหละ จังไดจังไดก็มีแต่ว่าอ่า ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้เนาะพ่อพี่น้องและก็กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าที่ว่าช่วยเหลือ อ่าทางครอบครัวของน้องไอ้น้อยเพิ่นจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่สู่คนรวมถึงทางพ่อแม่พี่น้องนำเด้อสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง